จ้าเอ๋
ว่าไง
เป็นไรอ่ะมานั่งทำอะไรโรงพยาบาล
รอเพื่อน
แล้วเป็นไรเสียงมันตูดเลย
เบื่อรอข้อความคนนานเกิน
เน่เบื่อเราข้อความซะด้วย โอ้โหมีเบื่อเราข้อความซะด้วยนะเนี่ย แล้วบอกแกก็เลยวันนี้ชิวๆแล้วไม่น่ามีอะไรวันนี้
ไม่บอกนะเนี่ย
ไม่ได้ครับไปวันนี้ก็แยกย้ายเลยครับไม่น่ามีอะไรวันนี้ชิวๆ
ได้ เดี๋ยวขอซ่อมรถก่อน
ได้เลยครับไปรอเลยไปขับไปเหินเล่นกันเลยไปขับไปเหินเล่นกันเลย ตอนนี้เดี๋ยวไปส่งพี่แลนด์มาร์คแป๊บเดียว
เจอครับนะ
น่าจะ
ยาอยู่ที่มังกรด้วย อ่ะเอาให้ไปส่งก่อน
โอเค ก่อนไปนะ
เห็นแล้วเอาเราไป
มากันแล้ว หายไปอีกแล้วไอ้เหี้ย เร็วจัด <coughs> ไม่ต้องไปแล้วตอนนี้
นั่นคือพวกไหนขายไว้
พี่ก็อยากรู้อ่ะไปดูกันล่ะ ใครขายโคตรเร็วเลย
มันมีR32สีดำไง ฟ้า ถ้าเปิด
เร็วมากเลยเนี่ย
จริงก็น่าขายได้แหละ
มันน่าจะเปิดแบบรอเลยอ่ะ
ก็เปิดแบบรอเขาขายทัน
มันเร็วขนาดนี้เมื่อกี้จุดเพิ่งขึ้นเอง น่าจะโอเวอร์เด็กได้คนดูบอก ไม่ส่งตรงข้ามเลยพี่จะเบิกรถ จอด ใครวะนะ
นะครับก็เลยคิดว่า อยู่คนเดียวน่าจะดีกว่า
พี่เฉินสวัสดีค่ะ
เป็นรถแล้วเนี่ย
มาใคร
มา ทำไมต้องทำนอนด้วย
ทำนอนอะไร คุณชื่ออะไรครับ
คนไหนครับ
คุณนั่นแหละ
No name ครับ
โอเคแล้วผู้ชายคนนี้แหละครับคุณชื่ออะไรอ่ะ
แซดจ้า
อ๋อโอเคครับไม่ใช่คนที่ผมตามหาแล้วคุณอ่ะ
ชื่อแมวน้อยครับ
แมวน้อย มากับเคไลนี่
เอา มาคนเดียวครับผมมาคนเดียว
อ๋อโอเค
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
ตัดสินใจเองแล้วกันว่าของในตัวเราไงเนี่ย อ่ะ
ขึ้นมา
ไอ้เหี้ยคัน
เดี๋ยวไว้รอแกเข้ามาให้แกเข้ามาให้แกเข้ามาเคลียร์
ทำเขาเลยทำเขาเลยทำเขาเลย ทำ เขาเลย อ่ะมาตัวละ ไปสองใช่ปะเบิกรถเจอผมข้ามนะ
สองขึ้นรถ
เดี๋ยวทำธุระใช่ไหมเฮีย
สองไปชาวบาพี่ไปทำบุระ
เจอกัน
เออพี่ขับรถอยู่ในเมืองกันแหละ
เฮียโทรมา
เออได้
เฮ้ยจุดหนึ่งมาเฮียไหวเปล่าเร็วเชาเบิกรถไปโฉบเปล่า มาร์กเลย
ไหนวะ
ไปแล้วมั้งเนี่ยไอ้เฮีย
โอ้โหเร็วขนาดเลยเนี่ยเองพูดว่าจุดมาคือ
เอามารอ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 เปิดแบบรอแล้วมาร์กชัวร์อ่ะ
เออไม่ต้องอะ
พักเถอะเก็บยาด้วยอย่าลืม
ไอ้เหี้ยเร็วจัด โทนี่ฝากยาวหน่อยดิ
มา เฮีย งั้น
ว่าไง
วันนี้ผมไปต่อยเล่นแล้วถ้าสมมติเฮียจะลงหรืออะไรโทรมาข้างนอกด้วยนะบอกด้วยข้างนอกอะ
ได้ครับได้ครับครับ
ฮัลโหลสองพี่ไปต่อยเล่น เจอกันน้องชาย ครับไปก่อน มีตังค์ใช้ปะเนี่ยมีตังค์เท่าไหร่
ฮัลโหลคุณอยู่ไหนอะ
อยู่โรงบาลค่ะ
เอ้าเป็นไรทำไมเสียงดูไม่ค่อยโอเคเลย
ไม่โอเคไงโอเค
ทำไมเสียงดูบูดจัง
นะคะ
เสียงคุณเหมือนแมวที่บ้านคุณตายเลยนะเนี่ยเสียงเหมือนแมวตายเลยนะ
อืม ใช่เหรอ
ใช่
อืม
เวลาคุณเป็นอะไรมันฟังเสียงแล้วมันดูออกอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ เป็นไรอ่ะ
ไม่ ไม่ได้เป็นอะไร ว่าไง หึ
จ้าเอ๋
ว่าไง
เป็นไรอ่ะมานั่งทำอะไรโรงพยาบาล
รอเพื่อน
แล้วเป็นไรเสียงมันตูดเลย
เบื่อรอข้อความคนนานเกิน
เน่เบื่อเราข้อความซะด้วย โอ้โหมีเบื่อเราข้อความซะด้วยนะเนี่ย
ไปทำอะไรมาคะ
ไปทำอะไรมาอ๋อไปขายยาหาเงินแก๊งนี่แหละ
อืม
ใช่ช่วงนี้เงินน้อยอ่ะต้องหาเงินมาใช้บ้าง แต่ไม่ทันอะจุดมันคนมันดักจุดอยู่ไวมาก จุดยาขึ้นปุ๊บหายปั๊บขึ้นปุ๊บหายปั๊บเลยอะ
อืม เหนื่อยไหม
อะไรนะ
เหนื่อยไหม
นิดหน่อย อ่ะแล้วคุณอะไปทำงานแก๊งมาเหรอ
ใช่แต่ไปทำคนเดียว
ถึงไหนละ อ้าวงานแก๊งบ้าบอไปทำคนเดียว
ก็อยากไปทำคนเดียว นัตโตะ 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 จะลุกขึ้นดีเนี่ย
ไม่ใช่เปล่า
เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไงนัตโตะ
อะไร
นาโตะ
เห็นไหม
มาเร็ว
เออจริงด้วย
แล้วทำไมไม่พูด
เป็นใบ้ครับนาโตะเป็นใบ้ครับ
นัตโตะ อ้าวจริงเหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้เป็นใบ้ครับ
อ๋อ
ใช่
อืม
เป็นใบ ส่งข้อความมาบอกว่าเป็นใบ
อ้าวแล้วไหนบอกว่ารอเพื่อนแล้วตอนนี้คือทำไมบอกทำงานคนเดียว
ไม่ก็พอดีเพื่อนมีปัญหาครอบครัวนิดหน่อย
ทำไมอะ
เออน่าจะน้อยใจอะไรกันในครอบครัวสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ ใช่
น้อยใจกันเรื่องอะไรไหนเล่าให้ฟังได้ไหม
ไม่รู้สี่เรื่องที่เขาอะไรแกล้งแกล้งอะไรกันหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจเลยอะ
แค่แกล้งคือ
เหมือนแบบแกล้งแซวกันไปแซวกันมาแล้วก็แบบงอนกันไปงอนกันมาอะไรประมาณนี้แหละ ใช่แล้วก็เลยเขาก็เลยแบบ ต่างคนต่างน้อยใจอะ
ทำไมแซวแรงเหรอ
เราว่ามันไม่น่าแรงนะ <laughs> แต่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงงอนกัน ใช่แล้วเพื่อนเราก็เลยไปแบบตามหาลุง
ก็แสดงว่าแรงเลยถ้างั้นอะ
ไม่นะเขาบอกที่เราฟังมันก็ไม่แรงนะ
อะไรยังไงบ้างมา
<laughs> แซวเรื่องแกล้งว่าชอบคนนั้นชอบคนนี้อะไรประมาณนี้แหละมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก
อ๋อแล้วเขาแซวว่าคุณชอบผมใช่ไหม
ไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับเราสิ
คุณก็เลยบอก เขาไปว่าฉันไม่ได้แค่ชอบเขาฉันรักเขาเลย
ไม่ใช่มันไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับเรา
อะไร
ใช่
ก็ไม่รู้นี่นะ
หรอ
คืออะไร มาฮือมาเฮะ
แล้วคุณไปขายยากับใครอะ
ไปขายกับพวกคนในแก๊งทั้งแก๊งเลย
อ้าวแล้วทำไมมาคนเดียว
อ๋อก็ผมบอกว่าให้แยกย้ายเลยวันนี้มันไม่ได้มีอะไรมากไง
อืมแล้วคุณจะไปทำอะไรต่อ
ก็จะไปหาคุณนี่ไง ก็เลยเมื่อวันนี้มีเวลาอยู่กับคุณแล้วก็เลยอยู่กับคุณก่อนคุณจะได้ไม่ต้องน้อยใจว่าโอ๊ยไม่ได้อยู่กับผมเลยแล้วก็คิดถึงใจจะขาดอะนะ
อืม เกินนะ
คุณหนึ่งเผื่อขโมยหอได้
ทำไมครับ <laughs> ยังชั่วเลย
เชี่ยแม่งล็อกสัตว์
ได้ฮะ จ้าจ้ะ
มาแล้ว
หืม
มันล็อก
อ๋อ แล้วคุณจะไปไหนต่อ
ผมจะไปไหนต่อเหรอ
อือหือ
ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวช่วยงานคุณนี่ไง
หืมน่ารักจัง
น่ารักตลอดอยู่แล้ว
ทำอะไรผิด
ทำอะไรผิดบ้าบอไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
อ๋อ
ก็จะมาช่วยงานคุณนี่แหละก็บอกว่าไม่เราไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไง
<laughs>
ก็เลยบอกว่าวันนี้อุตส่าห์ไม่ยุ่งแล้วก็เลยมาหาคุณดีกว่า
อืม
เออน่ารักปะ
น่ารัก
น่ารักไหมน่ารักไหม
น่ารัก
แบบต้องรักเลยปะอย่างนี้ต้องรักเลยเนาะ
เบื่อคนจริงๆเลย
เอ้าอะไรผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปเปลี่ยนชุดกันไหม
เปลี่ยนชุดเหรอ คืออะไรเปลี่ยนชุดไอ้ยคุณให้ผมเปลี่ยนชุดอะไรเหรอ
ไม่รู้สิ
อ้าว
ก็จะไปทำงานอย่างอื่นก็ขี้เกียจใส่ชุดแก๊งไป
ก็ได้ไปสิ
ไปไหม
ไปสิ
ไป
เพื่อนคุณว่าแต่เพื่อนคุณติดหมอในโรงพยาบาลปะเนี่ยนานเหลือเกิน
ทำ เขาออกไปแล้วไงที่วิ่งสวนกับคุณน่ะ
อ้าว เอาเหรอ
เขาก็จะ ใช่ไปทำธุระต่อกัน
เอาเหรอไม่รู้
เราก็เลยต้องอยู่คนเดียวก่อน
เอารถคุณไปเก็บไปเอารถผมมาเอารถผมไปเดี๋ยวาไป
โอเค
อ้าวก่อน
โจทย์เต็มโรงพยาบาลเลยเฮีย
ใช่เหรอ
เออคืออยู่ข้างในเต็มเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ขอเช็คเรตติ้งก่อนดิ
เช็คเลย
แป๊บนะคุณ
จ้า
ไม่เอาเผื่อไม่ตาย
ป้านึงมี12 อันเอาไหม
12 อันก็เอามาครับอันละ180อ่ะ
ขายปะ180
ไปไปไป วัวสับก็โดนปล้นด้วย
ค่าหมอใครจ่ายวะถ้าเกิดว่าผมไปอะ
แสดงว่าทำฟู้ดหมดเลย
ฟู้ดสองคนมี
อ๋อโอเคแกก็ทำฟู้ดหมดเลย
ฟู้ด
ทำฟู้ดทุกคนเลย
ฮะ
ฟู้ดสองคนมีอาแลปกา
มีอีกมีเต้าถึงมีเคไล
ใช่
คุณเขาไปคอยที่แลนด์มาร์คนะ
ครับ มังกรฝากบอกแก๊งเราด้วย
ครับผม
เกียร์ไปกับใครอะคุณ
เกียร์ไปกับใครนี่ไง
เกียร์แกล้งเราเมื่อกี้อะ
โอ้ยค้าง
เฮ้ยค้างเหมือนกัน
โอ้โหเรียบร้อย
เชี่ย
ค้าง
การค่ะ
แอแคสแล้ว
ไอ้เหี้ยค้างโอ
แคส้จ้า
แคส <laughs> เออจบแล้
โอ้พี่เฉิ น โอ้
ว
ไอ้เฮียกูว่าแคส
พี่เฉิน
จบแล้ว
ว่าไอ้เกียร์ เกียร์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 ไอเกียร์ไอเกียร์ เกียร์ เอ้า เกียร์
เพราะไม่มีอะไรแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งเก็บอ้นนนไปแล้วนะ
จุกเก่งนะ <laughs> ฉีกไงไส้แตก ผมว่าเซียผมบักว่ะ อยู่บนหัว
ผมเครียด
เคี้ยเสียงบั๊กไอ้สัตว์10 บาทกูเอา ไม่ได้เขาดูผมออกเช็คเข้าใหม่อยู่นี่ เออผมเห็นแล้วมีคนเข้าตู้แล้วเดี๋ยวไปดู
Connected. Channel switched.
ผู้หญิงเหรอผู้ชาย
เกียร์
อือฮึ
เกียร์เกียร์
ได้ยินแล้ว เฮีย
ไอ้เกียร์ไอ้ต้องออกระบบเสียงก่อนไอ้พี่เข้าก่อน
Connected. Channel switched. User in your channel timed out. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel from your channel. User disconnected from your channel.
เชื่อมเข้าไม่ได้ไว้สัตว์ โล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  โอ้ยเหี้ยเอ้ยทำไมไม่ได้วะ เวรกรรมเวรกรรมสีมาวังกายสีมาวังกาย
Connected. Channel switched. User joined your channel.
ทีนี้ไม่ล็อกอินให้ผมเลยวะเชี่ยละ คืออะไรวะเนี่ย เรียบร้อยไอสัตว์แคทกูไปอีกรอบ ไอเหี้ยไม่คิดจะให้เพลงอื่นแม่งขึ้นเลย
User joined your channel.
ไอเหี้ยขึ้นอยู่วงเดียวไอสัตว์
User left your channel. User joined your channel.
มึงไม่คิดจะให้โปเตโต้ขึ้นบ้างหรือไง
User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel.